สวัสดีครับ กลับมาเจอกันหลังเกมลิเวอร์พูลกันอีกครั้งหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเกมเมื่อคืนเนี่ยครับถือว่าเป็นเกมที่ยากมากๆเกมหนึ่งเลยครับ แต่ว่าสุดท้ายลิเวอร์พูลก็ได้ดาร์วิน นูนเญซมายิงคนเดียว 2 ประตู ไม่เรียกว่าเป็นฮีโร่ก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแล้วล่ะครับ ซึ่งเอาจริงๆนะไอการที่ดาร์วิน นูนเญซเขายิงได้แบบนี้ครับมันคือสิ่งที่แฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนคาดหวังกันอยู่แล้ว เป็นสิ่งที่คาดหวังไว้ตั้งแต่วันแรกที่เขาได้ย้ายเข้ามาร่วมทีมแล้วอะครับ ทุกคนอยากเห็นดาร์วิน นูนเญซยิงประตูได้ครับ อยากเห็นเขายิงให้ได้แบบนี้ ซึ่งวันนี้เขาทำได้เราก็ต้องชม โดยที่ในเกมเนี่ยครับเบรนท์ฟอร์ดเขาทำได้ดีมากๆเลย และเราลองมาไล่ดูรายชื่อ11ตัวจริงกันครับสำหรับลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นชุดเดิมเลย มีเปลี่ยนก็แค่แบ็กซ้ายแค่คนเดียวครับ จากล็อบโบมาเป็นซิมิกาส ส่วนตำแหน่งอื่นๆก็เหมือนเดิมทั้งหมดเลยครับ เทรนต์โกนาเต้ฟานไดโกก็เป็นอาริซงเบเกอร์ กองกลางครับมีกราฟแมกกามีดอม กองหน้าก็เป็นโมซาร่าดีอาสกักโป ส่วนของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยครับพวกเขามาในระบบ 4-2-3-1 ซึ่งก็จะมีเฟรกเคนเป็นผู้รักษาประตู กองหลัง 4 คนครับ ตามผังเนี่ยมันก็จะเป็น โลเซเลฟ คอลิน เซฟฟานเดนเบิร์กครับ อดีตเด็กของเราเอง แล้วก็ลูอิสพอตเตอร์ กองกลางตัวรับ 2 ตัว นอร์การ์ดกับยาเนล ตัวรุก 4 ตัวครับ เป็นเอมเบอร์โม ดัมสการ์ด ยาโมลุก แล้วก็มีวิสซ่ายืนเป็นกองหน้าตัวเป้า โดยที่แผน 4-2-3-1 ของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยครับ พอเล่นจริงๆแล้วอ่ะ มันเหมือนกับว่าเขาเล่นระบบ 4-5-1 ก็คือจะลงไปตั้งรับ 2 ชั้นเลย แล้วก็จะทิ้งเอมเบอร์โมหรือว่าวิสซ่าคนใดคนหนึ่งเอาไว้ยืนค้ำหน้าแค่ตัวเดียว คือแผนการเล่นของทั้ง 2 ทีมในวันนี้ครับมันค่อนข้างจะชัดเจนมากๆเลยนะครับ แต่ว่าเป็นความชัดเจนที่แตกต่างกันคนละขั้วเลย คือฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยครับพวกเขาจะเน้นเกมรับเป็นหลัก และวันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าทางเบรนท์ฟอร์ดทำได้โคตรดีเลยอะเล่นได้ดีมากๆครับเวลาเล่นเกมรับ รับอย่างเป็นระบบมากๆ แทบจะไม่ได้เปิดพื้นที่ให้ลิเวอร์พูลเล่นได้ง่ายๆเลย เราจะเห็นได้ว่าในช่วงครึ่งหลังเนี่ยครับพอลิเวอร์พูลเจาะไม่ได้สักทีเนี่ยเซนเตอร์ของลิเวอร์พูลทั้งฟานไดแล้วก็โกนาเต้นะครับจะดันขึ้นมาสูงมากๆจนถึงเส้น 30 หลา 35 หลากันเลยอ่ะและพอลิเวอร์พูลได้ถ่ายบอลอยู่ตรงเส้น 30 หลานะครับมันก็จะมีนักเตะของเบรนท์ฟอร์ด1คนวิ่งเข้ามาบีบ และพอลิเวอร์พูลได้เปลี่ยนบอลถ่ายไปอีกฝั่งหนึ่งตัวที่มาบีบตอนแรกเนี่ยครับก็จะถอยกลับไปที่ตำแหน่งของเขา แล้วก็จะให้เพื่อนอีกคนนึงเนี่ยวิ่งขึ้นมาบีบแทน ทุกอย่างมันเป็นระบบที่ดีมากๆเลยนะทำยังไงก็ได้เพื่อนักเตะอยู่ตรงเส้น 18 หลาให้ได้ถึง 8-9 คนตลอด ไม่เปิดจังหวะไม่เปิดโอกาสให้ลิเวอร์พูลมีพื้นที่เล่นในการส่งบอลเข้าเขตโทษเลย และพอเบรนท์ฟอร์ดเขาตัดบอลได้เนี่ยครับ ผู้เล่นทั้ง 10 คนเนี่ยก็จะขยับตัวขยับหาพื้นที่ว่างกันแล้ว หรือว่า off the ball ของนักเตะเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยครับทำได้ดีมากๆ เราจะเห็นได้ว่านักเตะเบรนท์ฟอร์ดแก้ press กันง่ายมากๆเลยนะครับ ต่อบอลกันเพียงแค่ 2-3 จังหวะ หลุดมาถึงแดนลิเวอร์พูลได้ตลอดแล้ว และการครองบอลของนักเตะเบรนท์ฟอร์ดในวันนี้ครับอาจจะรวมถึงจังหวะปั๊มบอลแย่งกันหรือว่าจังหวะคลุกคลิกก็ได้ บอลมันกลายเป็นของเบรนท์ฟอร์ดแทบจะทุกครั้งเลย และพอแก้ press ได้แล้วเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดก็จะใช้บอล direct หวดหรือว่าแทงยาว โดยที่หน้าเป้าส่วนมากนะครับมันก็จะเป็นเอมเบอร์โมแต่ว่าหลายๆ ครั้งเนี่ยที่เอมเบอร์โมเขามีโอกาสเนี่ยครับ คือผมว่า เขาน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะแต่ว่ามันก็ต้องชมฝั่งของลิเวอร์พูลด้วยแหละครับที่ทั้งฟานไดโกนาเต้ เทรนต์กาเวนแบกโซโบสไล หลายๆครั้งเนี่ยครับทั้ง 4-5 คนเนี่ยจะสลับวิ่งกันลงมาช่วยแล้วก็ช่วยชะลอเกมได้ ส่วนของลิเวอร์พูลเนี่ยครับผมว่าแม่งเจาะยากนะวันนี้คือลิเวอร์พูลจะชอบมีปัญหาครับเวลาที่เจอกับทีมเล่นเกมรับแน่นขนาดเนี่ยคือจะไม่ค่อยชอบเล่นกับทีมแบบนี้อย่างในเกมเนี่ยครับ โอกาสที่ลิเวอร์พูลจะได้ยิงแบบจ่าๆมันแทบจะไม่มีเลยเท่าที่นึกออกเนาะในครึ่งแรกเนี่ยครับมันก็จะมีเพียงแค่จังหวะยิงไกลของกาเวนแบกแล้วก็โซโบสไลที่ยิงไปชนสามเหลี่ยมออกหลังครับส่วนกาเวนแบกเนี่ยก็โดนเฟรกเคนปัดออกไปได้นิดเดียวแต่ว่ามันก็ไม่ใช่จังหวะที่จะได้ยิงในเขตโทษแบบจ่าๆไงโดยที่วิธีการเล่นแบบที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยครับในวันนี้เบรนท์ฟอร์ดเขาดักได้หมดเลยอ่ะและอย่างที่บอกนะครับในเกมนี้ลิเวอร์พูลเก็บบอลจังหวะ2ไม่ได้เลยเบรนท์ฟอร์ดตัดบอลได้และเขาก็ไม่ได้หวดทิ้งแบบไร้ทิศทางด้วยนะครับหลายๆครั้งพวกเขานั้นต่อบอลทำชิ่งกันอย่างใจเย็นมากๆแปะบอลไม่กี่ทีสามารถแก้ press ของลิเวอร์พูลได้และผู้รักษาประตูของเบรนท์ฟอร์ดอย่างเฟรกเคนนะครับในเกมเนี่ยแทบจะไม่ได้รับลูกอันตรายเท่าไหร่เลยไม่ใช่ว่าลิเวอร์พูลไม่มีโอกาสได้ยิงนะมีโอกาสได้ยิงเยอะมากๆแต่ว่ามันก็ถูกนักเตะของเบรนท์ฟอร์ดบล็อกทิ้งไปได้หมดมันเลยทำให้ลิเวอร์พูลนั้นได้ลูกเตะมุมเยอะมากๆในครึ่งแรกเนี่ยผมจำตัวเลขไม่ได้ แต่เอาเท่าที่ผมเดาแล้วกันนะน่าจะเกือบ10ครั้งได้มั้งครับ 7-8 ครั้งมันต้องมีเนี่ยแต่ผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่แต่ว่าทุกครั้งที่ลิเวอร์พูลได้ลูกเตะมุมและได้โยนเข้ามาเนี่ยอย่าพูดถึงการได้ลุ้นประตูเลยครับแค่แย่งโหม่งให้ได้เนี่ยลิเวอร์พูลยังทำไม่ได้เลยลูกเตะมุมของลิเวอร์พูลในวันนี้ไม่มีอันตรายอะไรเลยและครึ่งหลังเนี่ยรูปแบบการเล่นทุกอย่างก็เหมือนเดิมเลยอาร์เนอร์สล็อตก็ทยอยเปลี่ยนตัวครับทีละคน2คนแต่คนที่มันลงมาแล้วอ่ะมี Impact ต่อรูปเกมโดยรวมมากที่สุดเนี่ยสำหรับผมนะผมขอยกให้เป็นล็อบโบแล้วกันครับคือโรเบอร์สันนะครับด้วยพลังงานของเขาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันทำให้วิธีการเล่นของลิเวอร์พูลมันเร็วขึ้นมีการเติมถึงแดน3ของคู่แข่งได้เร็วขึ้นและล็อบโบก็จะสามารถกดดันคู่แข่งได้ดีกว่าซิมิกาสด้วย มันก็อาจจะเป็น รูปแบบวิธีการเล่นของล็อบโบเองเนี่ยแหละครับที่เขาจะชอบพุ่งไปข้างหน้ามากกว่าซิมิกาสมันก็เลยทำให้เกมของลิเวอร์พูลเนี่ยมันดูเร็วขึ้นครับเราจะเห็นว่าในหลายๆ ครั้งเนี่ยที่อาริซงเขาได้บอลเขาก็จะโยนไปให้กับล็อบโบทันทีเลยและล็อบโบก็จะพาบอลพุ่งขึ้นหน้าทันทีแต่ว่าซิมิกาสเนี่ยครับเขาจะเล่นช้ากว่าเขาจะเน้นที่ความแน่นอนมากกว่าแต่ว่าในเกมแบบเนี่ยถ้าเล่นช้าแล้วอ่ะมันก็ทำให้ผู้เล่นของเบรนท์ฟอร์ดเขาลงมาแพ็กกันได้แน่นแล้วไง และก็ทั้งฮาวิเอลเลียตกับดาร์วิน นูนเยสเนี่ยแน่นอนครับว่า2คนนี้ก็คือการเปลี่ยนตัวที่สำคัญมากๆและก็ถูกต้องมากๆด้วยเหมือนกันเอลเลียสมีส่วนร่วมทั้ง2ประตูที่ทำได้ครับลูกแรกเขาก็เป็นคนแทงให้กับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเนาะก่อนที่เทรนต์เขาจะปาดให้กับดาร์วิน นูนเยสยิงประตูได้นะครับและส่วนลูกที่2เนี่ยเอลเลียตเขาก็เป็นคนแอสซิสต์ให้กับดาร์วิน นูนเยสยิงด้วยสำหรับประตูแรกที่ทำได้นะครับมันทำให้ผมนึกถึงเกมที่เราแพ้ให้กับท็อตแนมฮอสเปอร์ใน ฤดูกาลไหนนะฤดูกาลที่แล้วป่ะที่แบบเป็นเกมที่มีปัญหา ที่ลุยดิอาสยิงเข้าแล้ว VAR บอกว่าล้ำหน้านั่นแหละครับแล้วก็ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยในเกมนั้นเราก็เหลือนักเตะเพียงแค่9คนด้วยเนาะก่อนที่เจลมาติบเขาจะมาสกัดเข้าประตูตัวเองในวินาทีสุดท้ายของเกมนั่นนะครับที่ผมบอกว่าผมรู้สึกเหมือนเกมนั้นเนี่ยคือผมรู้สึกว่าสเปอร์ในวันนั้นนะครับมันก็เหมือนกับลิเวอร์พูลในเกมเนี่ยแหละเล่นยังไงก็เจาะไม่เข้า แล้ววิธีการเดียวที่จะเจาะได้ก็คือการให้แบ็คเนี่ยเติมไปถึงสุดเส้นแล้วก็ตบเข้ากลางและต้องทำให้เร็วด้วยนะครับเพราะว่ากองหลังไม่ชอบและถ้าจังหวะแบบนี้ครับเราสามารถทำได้เร็วพอนะมันจะหมายความว่ากองหลังเนี่ยคู่เซนเตอร์เนี่ยครับจะต้องวิ่งหันหน้าเข้าโกตัวเองและจังหวะสกัดบอลมันก็มีโอกาสที่จะผิดพลาดได้และก็รวมถึงสายตาของกองหลังด้วยครับที่บางทีเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มองกองหน้าเพราะว่าพวกเขานั้นต้องคอยดูถึงเรื่องการยืนตำแหน่งและก็รวมถึงลูกบอลด้วยครับดังนั้นจังหวะแบบนี้กองหน้าจะมีโอกาสที่ดีมากๆในการยิงประตูและประตูที่ดาร์วิน นูนเยสยิงได้ในลูกแรกเนี่ยครับมันเป็นครั้งแรกของเกมเลยที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเขาเติมไปจนถึงสุดเส้นหลัง และพอขึ้นนำได้แล้วเนี่ยครับเกมมันก็เปิดเพราะว่าเบรนท์ฟอร์ดอ่ะตอนนี้ไม่บุกพวกเขาก็แพ้แล้วยังไงก็ตามพวกเขาก็ต้องบุกแล้วครับเพื่อประตูตีเสมอให้ได้มันก็เลยทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยได้มีโอกาสเล่นในเกมที่ลิเวอร์พูลถนัดเองบ้างแล้วมันก็คือจังหวะการสวนกลับครับจนมันกลายมาเป็นจังหวะ ที่ดาร์วินได้ยิงเข้าไปขึ้นนำ 2-0 ก็ถือว่าเป็นการปลดล็อกตัวเองของดาร์วินนะครับคือผมมาโคตรดีใจเลยที่เขายิงได้สักทีก่อนหน้านี้ผมอาจจะมีด่าดาร์วินนะแต่แบบ คือฟอร์มของดาร์วินอ่ะมันจะให้ไม่บ่นมันก็ไม่ได้ไงดูวิธีการเล่นของเขาในหลายๆเกมเนี่ยคือมันเละมากเอาใจช่วยก็เอาใจช่วยอยากให้ยิงให้ได้ก็อยากให้ยิงให้ได้แต่พอมันเล่นเข้ากับทีมไม่ได้หลุดเข้าไปก็ยิงแต่แบบก้มหน้าก้มตายิงบางทีมันก็น่าหงุดหงิดนะแต่ว่าเกมนี้เขาก็สามารถยิงได้สักทีครับมันคือสิ่งที่แฟนลิเวอร์พูลทุกคนคาดหวังจริงๆอ่ะอยากให้เขาทำได้แบบนี้มานานมากๆแล้วนะครับอยากให้มีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นแล้ววันนี้เขาทำได้ดีมากและก็เป็นฮีโร่ที่เราต้องเอ่ยปากชมคืออย่างในเกมเนี่ยครับผมว่าลิเวอร์พูลก็พยายามที่จะส่งบอลเข้าไปในเขตโทษแหละแต่ว่าหลายๆครั้งเนี่ยด้วยความที่เบรนท์ฟอร์ดเขารับต่ำอะครับการแทงบอลจากตรงกลางเนี่ยมันเลยทำให้พื้นที่ระหว่างกองหลังกับผู้รักษาประตูมันมีน้อยแต่พอ ในจังหวะเอาเป็นแค่2จังหวะที่ลิเวอร์พูลยิงได้ก็ได้ ลิเวอร์พูลจะเปลี่ยนมาแทงด้านข้างแทนคืออย่างลูกที่ทำได้เนี่ยเทรนต์ก็จะสอดขึ้นมาด้านข้างเนาะคือพอสอดเข้ามาแบบนั้นแล้วอ่ะผู้รักษาประตูเขาไม่กล้าออกมาอยู่แล้วครับมันก็เลยทำให้ลิเวอร์พูลนั้นมีโอกาสพาบอลเข้าไปใกล้ถึงหน้าโกได้มากที่สุดเท่าที่ผมจำได้นะตลอด90นาทีที่เล่นมาเนี่ย โอ้โหแทบจะไม่มีพาบอลไปถึงสุดเส้นหลังถึงขนาดนั้นเลยอะโดยที่ลูกแรกเนี่ยผมชอบทั้งวิธีการเข้าทำแล้วก็ทั้งการจบสกอร์เลยครับไม่ต้องยิงแรงครับไม่ต้องบ้าพลังกองหน้ายิงยังไงก็ได้ขอให้บอลเข้าก็พอจะใช้ส่วนไหนของร่างกายก็ได้ครับและลูกแรกเนี่ยครับแปะบอลเบาๆไม่ต้องยิงแรงครับแปะเบาๆแค่เนี่ยแหละพอแล้วส่วนลูกที่2เนี่ยครับโอ้โหแอบเสียวเหมือนกันเนาะว่าจะชนคานหรือว่าจะข้ามคานนะครับ คือไอ้จังหวะตอนที่บอลออกจากเท้าเนี่ยบอลมันพุ่งขึ้นสูงมากเลยอ่ะผมแบบเฮ้ยเข้าอ่ะวะแต่พอ พอเห็นบอลมันกระทบตะข่ายก็โอ้โหดีใจนะครับดาวินแม่งเหมา2และพอนำ 2-0 แล้วเนาะมันมีจังหวะที่ดาร์วิน นูนเญซไปสไลด์ใส่กองหลังของเบรนท์ฟอร์ดอะผมจำไม่ได้แล้วไปสไลด์ใส่ใครคือจังหวะนั้นน่ะโชคดีนะที่นูนเยสเขาไม่โดนไล่ออกนะครับใบเหลืองแรกที่ไปถอดเสื้อดีใจเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจได้รูปเกมมันอึดอัดยิงได้ในนาทีที่90และตัวดาวินเองเนี่ยครับเขาก็กดดันมานานมากๆเขาจะดีใจโดยการถอดเสื้อมันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ครับแต่ว่าไอ้จังหวะที่เขาไปสไลด์ใส่เนี่ยมันไม่ควรทำเลยอ่ะคือ passion ของดาวินอ่ะมันเยอะมากๆมันสูงมากๆในหลายๆ ครั้งอะครับ มันสูงเกินไปหน่อยอย่างในจังหวะเนี่ยชัดเจนเลยทีมนำ 2-0 แล้วไม่ควรเล่นนะครับไม่ควรไปสไลด์ใส่เนาะซึ่งก็ต้องขอบคุณกรรมการนะครับที่เขาไม่ให้ใบเหลืองจังหวะเนี่ยใบเหลืองได้เลยนะใบเหลืองที่2ได้เลยซึ่งถ้าโดนขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่เราต้องไปโวยวายกรรมการอะไรเลยอะรอดได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับจังหวะนี้และผลการแข่งขันของอาร์เซนอลกับแอสตันวิลล่าโคตรเป็นใจให้เราเลยครับอาร์เซนอลปีนี้พวกเขาหลุดง่ายมากๆหลายๆเกมหลายๆนัดผมรู้สึกว่าอาร์เซนอลปีเนี่ยเขาไม่สามารถปิดเกมได้และเกมนี้ก็เหมือนกันครับนำวิลล่าไปก่อน 2-0 แต่สุดท้ายโดนตีเสมอ 2-2 ซะอย่างนั้นทำคะแนนหลุดมืออีกแล้วนะครับลิเวอร์พูลในตอนนี้หนีไปเป็น6คะแนนเหมือนเดิมแล้วแล้วก็มีเกมในมืออีก1เกมด้วยโอกาสค่อนข้างดีนะครับสำหรับการได้ลุ้นแชมป์ในปีนี้แต่ว่า ก็ อย่างว่าเนาะฤดูกาลมันยังอีกยาวไกลครับลุ้นไปนัดต่อนัดแล้วกันนะครับผมโอเคครับและสำหรับในคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆมีความเห็นยังไงบ้างเห็นด้วยเห็นต่างกันตรงไหนสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะเดี๋ยวยังไงผมจะมาอ่านไล่อ่านทุกคอมเมนต์เหมือนเดิมเลยนะครับและเดี๋ยวยังไงเราเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ